สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม ก็ คลิปนี้ ก็สิพามาเว้าถึงอ่าสาวต่อนก อีกคลิปหนึ่งครับผมพี่น้อง ยี่ห้อต่อนก ครับผม ก็จากที่ผมได้อ่าสั่งซื้อ สาวสิบเมตร จากเสียท่านหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็บ่ขอเอ่ยนามเพิ่นละกันครับผมพี่น้อง ก็ปรากฏว่า อ่าบ่ประทับใจ ที่นี่ผมก็เลยคาใจครับพี่น้อง ยังบ่สุดบ่ไงว่าบ่สุดครับผม ก็เลยติดต่อไปหา อ่าคุณอนันต์ครับผม คุณอนันต์น่าจะเป็นเจ้าของอ่าอนันต์ฟิชชิ่งนะครับผมพี่น้องติดต่อเพิ่นโดยตรงเลย ก็ขอคำปรึกษาเพิ่น ครับผมครับ ติดต่อไปทางร้านอนันต์ฟิชชิ่งเนาะครับเนาะ ติดต่อคุณอนันต์เลยครับผม คุณอนันต์เพิ่นก็ให้คำปรึกษามาว่าอ่าเอาซี่ครับพรานต้น ลองเอา ลองใส่สิบสองเมตรบ่ เพิ่นว่าสิบสองเมตรน่ะใช้จริงสิบสองเมตรน่ะตัวนี้ครับผม เวท เวทห้าสิบเจ็ดสิบครับผม เพิ่นว่าตัวนี้จะแข็งกว่า ลองใส่เบิ่งครับผมผมก็เลยตัดสินใจสั่งครับผมสั่งกับเพิ่นแหละครับสั่งมาเพิ่นก็ส่งมาให้ ครับผม มาลองใส่เบิ่ง ก็ ก็โอเคครับผมพี่น้องก็ถือว่าใส่ได้ครับผมตัวนี้แข็งกว่าตัวสิบเมตรอยู่ ก็ใส่ได้ดีพอสมควรแหละครับ แต่ว่าสำหรับสายโหดสายอ่า ปลาจังผมนี่เนาะครับเนาะ ผมก็สิถอดออก อ่า ถอดออกเมตรนึงครับผมพี่น้องถอดไปออกเมตรนึง ก็ใส่งานดีขึ้นหลายเติบเลยแหละครับพี่น้อง ถามว่าสิบเอ็ดเมตรนี่พอใส่บ่เหลือๆครับพี่น้อง สิบสองเมตรถอดออกสิบถอดออกเมตรนึงเหลือสิบเอ็ดนี่เหลือ เหลือเฟือครับ ครับผม กะ เพิ่นกะคุณอนันต์เพิ่นก็ได้นี่ครับผม แถมเสือมาให้น้ำตัวนึงนะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับผมเป็นเสือยี่ห้อต่อนกนี่แหละครับผม นี่ครับผม งามอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ให้ความอนุเคราะห์เนาะครับเนาะมอบเสือมาให้ตัวนึงว่าซั่นเพื่อปลอบใจคือจังใดพุ่นล่ะ <laughs> ต้องกราบขอบคุณคุณอนันต์นะครับเด้อ ก็ ก็ถือว่าเพิ่นโอเคครับผมอ่าบริการหลังการขายก็ดีครับผมเพิ่นติเพิ่นก็ติดตามอยู่ก็อ่า เพิ่นก็ติดตามอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอ่าสาวทุกโตแหละออกมาจากเพิ่นว่าซั่นเพิ่นก็เลยดูแลหลังการขายให้ครับผม มันก็ให้คำปรึกษาดีแหละครับผม ก็แนะนำพี่น้องเฮานะครับเนาะท่านใดที่ต้องการซาว ลองเบิ่งกะแนะนำนี่ครับ ใส่สิบสองเมตรเลยพี่น้อง สิบสองเมตรครับโอเคครับสิบสองเมตรตัวนี้ ขั้นอยากได้สายแข็งแน่หน่อยก็ถอดออก เมตรหนึงครับถอดปลายออกเมตรหนึงเหลือเฟือพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวอ่าเฟซคุณอนันต์กับเบอร์เดี๋ยวผมจะทิมไปในคลิปนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมจะทิมไปในคลิปนะครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองเบิ่งครับผมพี่น้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ อันนี้ผมบ่ได้มาอวยเด้อครับเด้อพี่น้องเพราะว่าผมเอาลองไปใส่แล้วครับผมลองยืดเบิ่งใส่เบิ่งแล้วก็โอเคครับผม ครับผมแต่ว่ามันก็เกินความจำเป็นของผมเนาะครับเนาะผมก็บ่ได้ใส่ยาวปานนี้ ผมก็ใส่แค่ สิบเมตรนี่ก็สิเหลือเฟือแล้วครับผมผมก็เลยถอดออกให้มันเหลือสิบเอ็ด ตอนนี้ก็รออ่า สั่งหัวเสาอยู่ครับผมสิมาประกอบใส่เพิ่นนี่แหละแต่ว่าผมลองแล้วเมื่อวานหัวเสาเก่าใส่เบิ่งแล้วครับ โอเคอยู่ก็ถือว่าใส่ได้ครับผมตัวเนี้ย ก็แนะนำให้ติดต่อทางคุณอนันต์โดยตรงเลยนะครับพี่น้องพี่น้องท่านใดที่ที่สนใจครับผม เพราะว่าเพิ่นจะดูแลหลังการขายให้เฮาแล้วก็ โอเคกว่ากันครับผมพี่น้อง อยากให้ติดต่อเพิ่นโดยตรงเลยดีกว่า บ่ต้องผ่านไผเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องสิแจ้งให้พี่ให้น้องเขาได้ทราบเท่านี้แหละครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ